สวัสดีครับผม
ครับ
นะครับ ก็วันนี้ ครับมากินตำปลาครับมื้อนี้ตำปลา นี่ครับผม มากินตำปลาครับ ครับน้องๆ FC ครับมาเล่น ค้นหนาไม่ไปเรื่อยครับค้นหนาไม่ไปเรื่อยว่ามาเล่นน้ำ เขาตะมาได้ใดนี่ก็เขาก็ซื้อตำปลามาสู่กิน ครับซื้อตำปลามาสู่กินน้องๆมาตะบ้านไหนน้อง
บาลาดานะครับ
อ๋อทางเขตกสินเนาะ
ครับผม
โอ้เอากินกินน้องเอา กินได้เอาพ่อว่าสอนได้เอาให้อีก สอนพ่อว่าเดี๋ยวกินเลย
ครับ
ใช่สินั่งเดี๋ยว สอนให้อีกสักนึง
เสียบบ่
ได้ปะ
เดี๋ยวครับสุดยอดแซ่บแซ่บ
พักก่อน สิไปกินน้ำกันนะ
เอานะ
เดี๋ยวเอาก่อนเลยผมกินน้ำ ก่อนเลย
ผม
แนะนำตัวผมเลยแล้วกัน
เนาะ
สมมติ
ยกมาข้างนอกก็ได้ติดน้ำ
นั่งหยออาหารที่สู้กันกินนะ
มึงก็เป็นไงวะ
มือได้ติ
แซ่บแซ่บ
คือโอดเหรอ
เผ็ด
ผมเนี่ยเขากล้องให้ตัวเขาทั้งเขา เขาไปนั่งน้ำหมดเลย เอาละ
ครับ
เอ้ยกลับมา รสชาติเดียว มาให้ได้กิน มาสองคนครับ อยู่ร้านไหนมันแซ่บปะ
มันน้องอีตื่น
พี่
บ้านน้องอีตื้อทาง
เหรอ
บ้านน้องอีตื้อ ตอดบ่ได้ขึ้นใส่ผัก
เดี๋ยวพี่
อุ้ย
ไม่นั่งบ่ได้ติเลยตัวก็มานั่ง
บ่เอาเลย บ่ได้เกี่ยวน้ำ
อันนี้เรียนอยู่ปอได้นะน้องนี่มัธยมไหน
ป.6ครับ
ป.6ครับ
โอ้
ครับ
ผมน้ำกันเมื่อได้บ่เรื่องไหน
ครับผม
ม.1
อ๋ออันนี้ม.1
อันนี้
อันนี้ม.1อันนี้จะจบมบ่ เอาป.6 อีกซุ่มหนึ่งบอกล้ามานั่งกินครับ <laughs> คือมานั่งคือบ่มานั่งกินครับ
เอาแล้ว
มานั่งกิน อ๋อที่ นั่งกินก็มองได้ช่างอายแท้เลยฮะ นะ อายที บ่กล้ามานั่งอายที โอ
แซ่บกันค้รับ
ย เอ้ย เฮ้ยบ่กล้ามานั่งเลย
เป็นบ่ ใส่หัวแท็กซี่ไหม
ยัง ตกพื้นดิ
แบก
ตกพื้นท้าฝ่าเซ็ตล้างน้ำให้ท้าฝ่าเซ็ต มันถือกี่ดินวะเฮ้ยมันก็น่าอายมันก็นั่นถือกี่ดินวะ
แค่ทางคุณ ลองน้ำแหน่
เอาโอนยำไปละไอเล่าที่นั่งซื้อ มันเผ็ดแมงเหรอ เอาวะ
เอาเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ จำผมได้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากนะครับพี่น้องช่วงนี้เจ็บท้อง
โอเคถึงแล้ว
แซ่บๆโอ้กินเหรอน้อง
ทำปาก
เจ็บบาทนี่น้องซื้อมานี่ทำปลา
มาสิ
สองถุงนะครับ เทใส่กัน
สองถุงนะครับ แซ่บๆด้วยกัน
สองถุงเทใส่กัน น้องก็ซื้อมาสองถุงครับเทใส่นี่เลย ใช่มาหาพี่บ่หรือเขาตามมาหา
มาแล้วครับ
เคยมาแล้วครับรอบหนึ่ง
เห็นบ่
สองคนนี้ครับ
สองคน
เห็นไอ้บ่
เห็น
เห็นอยู่นี่ครับ
ที่ อ๋อ หวาน
แซ่บเหมือนกัน
หมู่ตัวอยู่แถวบ้านน่ะมันเบิ่งนอกจากหมู่ตัวมีคนอื่นเบิ่งบ่
มีอยู่
หลายอยู่ครับพ่อแม่พามา
โอ้เด็กพ่อแม่เข้าไปมา
โอ้ นอนได้เลย
ไปใส่ เท่จริงๆว่ะ
กล่องมันเห็นทุกคนบ่น้องบ่เลยนะกล่องมันเห็นทุกคน
เผ็ดขนาดเลยตำปลากัน
บ่เห็นแตะแตะ
ไม่เห็นว่ามืดครับ
แตะ
แต่ว่าไง
เห็นบ่ตัวแต่หน้าจอ
แตะหน้าจอเออเห็นมันจะ
เห็นได้บ่
บ่เห็น
ว้าว
นี่เห็นบ่คันอายอยู่นี่เห็น
เห็นนะ
ใส่ว่าที
เมื่อนั้นตัวมา อยู่ได้เนาะ
ไม่ครับ
ตัวมาตัวได้กินตำหุ่งมั้งฮะ
บ่ครับ
เมื่อนั้นมีหยังวะ
เล่
เล่โอ้ แต่ว่าท่านได้ออกคลิปเนาะ
ไม่ครับ
โอ้หามึงตอนอันนี้ใส่ผ้า ตอนเท้าตากผ้า
เข้าใจแล้วบัดนี้ เด็กมัธยมบ่ค่อยหลายดอกเพราะเด็กมัธยมหลายอยู่ สมัครลังมาส่วนมากนี่มีแต่ผู้ชายครับ หลาย ตำปลาหลายครับ กินหมดบ่เนาะ กินได้หลายคนสิมันยังแซ่บ กินโลละ อันนี้ บางคนที่ยังยิ้ม
แซ่บบ่เนาะครับพี่น้อง เป็นไงน้องๆแซ่บบ่ครับนี่
แซ่บไหมครับ
แซ่บครับ แซ่บอยู่แต่เผ็ด
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมบ่ได้กินนะครับ ผมยานเจ็บท้อง
เจ็บท้องเจ็บไส้ฮะ FC คนใหม่มาเรื่อยๆแต่ละมื้อนี่ เช้านี่ครับ ฮอดช่วงเที่ยงมื้อนี้มีคนมาจักคนแล้วบิ๊กคนบิ๊ก
ฮะ
จากเช้าฮอดเที่ยงแล้วถึงมีคนมาหลายคนไปสนุกวะ
หลายแล้วพี่หลายคนแล้วนะครับมาเนี่ย
หลายคนเลย
ไม่ต่ำกว่า20นะครับ ไม่ต่ำกว่า20คน
มัน20คนหรือพ่อยังหรือบ่20คนหรือบ่
ตายแล้ว
มันก็สอบมาหอดบ่าย
ตาย20คนแล้ว
ยังกระทั่งเข้าไปยัง ตั้งก่อน ตักกินแล้วน้ำตักคำใหญ่หลายแล้วว่างเผ็ดง่ายเลย สุดยอดเลยว่ะ ตำปลาก็แซ่บอยู่ ปลาตัว เอาหน่อยดิเนี่ย เผ็ดที่ทำ
เผ็ดครับ
น้ำก็มีเด้อน้ำ เอากระติกน้ำมาให้น้ำน้ำพ่อไปน้ำเด้อมาใส่ก็ได้เอาน้ำมันมาติด เงินใส่เดี๋ยวได้เงินก็เข้ากัน
ยิน
ชอบเดี๋ยว เอาเงินน้ำให้น้ำอยู่หมดกระติกแล้ว ว่าแม่เอากล่องมาดิ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับใครอยู่ไกลกะ มารับประทานน้ำกันในเด้อครับนี่ตำปลาครับน้องๆเขาซื้อมาให้ครับ ผมก็บ่ค่อยอยากปานใดนะครับยานเจ็บท้อง เป็นน้องๆเพชรบ่นี่
เผ็ดอยู่ครับ
มาแต่จักโลบ่นี่มาเดินทางมา
โอ้
ใจอยู่ด้วย
ใจอยู่ได้
โอ้ ครับน้องๆเขาก็
ตามกันท่าละมาก
มาเล่นเยี่ยมนะครับคือแนวกินแนวอยากมากครับพี่น้อง
ไม่อยาก
ทัวมันเลยจ้ะ
ผมก็ บ่ค่อยอยากนะครับ มันเผ็ดผมกินเผ็ดบ่ได้ครับ เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บครับ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบ่ติ แซ่บๆทั้งเผ็ดนะครับ นี่ก็จะ
ติ๊กน้ำ
กินหน่อยไหมน้อง
มันจะอยู่ใกล้ปลั๊กไฟกู
เผ็ด เผ็ดไล่ที
ยังไปทั้งคุณปกติกน้ำ
แต่ครับช่างคุณในตัวพี่
เอาอีกละ
แซ่บต้องกันเด้อครับพี่น้องทางไกลทางไกล ว่าจะเป็นต่างประเทศทั้งนอกประเทศนะครับ ในประเทศ ทางไกลทางไกล ผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงาน หรือว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายก็มากินน้ำกันได้เด้อครับพี่น้อง ว่าอย่างน้ำ ท่านผู้ชมเนี่ยบอ
ถามพี่บอกน้ำกระเจ้าอยู่โรงเรียนมันคือบอกดีแท้
เว้านำท่านผู้ชมเนี่ย
อ๋อ
ท่านผู้ชมเขา
บอกเร็ว เร็ว มากินน้ำกันนะครับ
อ๋อนั่นเลย
มีแพบ
เป็นกา
กลัวมีเพี้ยน นี่จังหมดมี
น่ารักเยอะเลยวันนี้
ก่อนที่เธอจะไปของคนอื่น ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ผมกะสิ ขอ ทีมงานพี่อันนะครับเนี่ย เห็นผมบ่
เห็น
ผมก็อยู่ทีมงานพี่อันนะครับฝากติดตามผมไปนำนะครับพี่น้อง เรื่อยๆแล้วครับว่าง ผมไปชี้อยู่นี่ล่ะมาเกาะพี่อันครับมาเกาะพี่อันแล้วจะไปสีวานะครับอันนี้ มาหัวซานะครับ แล้วแต่ใครจะว่าผมไม่สนนะครับน้อง โอ้ฮ้อนเนาะมือนี้เนาะอากาศ ฮ้อนมาเนาะพี่น้อง ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ ฮ้อนได้มือนี้
ทำข้าวเลย
อ๋อบ่ได้ไปโรงเรียนบ่น้อง
มันอยู่
โอ้ วันหยุด
เก่งมาทั้งปีแล้วแต่ว่า โอ้หลายคนหลายคน
ไปไงเปลี่ยน ไปเดี๋ยวมาตัวลายไหล ไม่ได้เอามา
เยอะมากๆครับมื้อนี้ ต้องขอบคุณขอบใจ ครับขอบใจน้องๆเขามากครับที่ซื้อตำปลามาเลี้ยงโอ้ยคือดีใจเถอะเนาะ
แซมกันครับพี่น้องเอ้ย ทางไกลทางไกล
อุ้ยกัน
ทางย่างตลาดครับมากินน้ำกันเลยครับ
เปิดแอปนะครับ
ฝากติดตามได้เด้อครับน้องๆนี่
แค่นี้ แค่นั้นนี้
มีสองทางการติดตามน้อง
แค่นี้ อุ้ยบอกแม่มึงแห้งแท้
พี่อันก็ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วครับพี่อันใจดีครับ เอาบ่เขาบ่พี่เขาจะออกให้ครับมาเขาว่าจะออกให้ มันมีหมองเขาเนาะบ่ได้แท้
ไอ้ไอ้ครับ
ครับผม
ที่ดังวัดครับ เขาไม่เคยพอ พี่แบบ นี่ครับ
ปิดฝาน้ำนะเดี๋ยวน้ำสีกิน
ไม่เคยเบิ่งจักอายบ่ ได้เบิ่งบ่มีคนจักอาย
เบิ่งอยู่หมู่บ้าน
บ่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้ จักอยู่ตัวนี้ ทาง TikTok มีใครรู้จักอายบ่
ไม่รู้
มีเดสกาไหม
เห็นจะอยู่ในเฟซ
มีเดสกามีใครรู้จักอายบ่นี่ได้เบิ่งบ่
เบิ่งอยู่ครับเบิ่งอยู่
โอ้ แซ่บพี่น้องมื้อนี้ บ่สวยอยู่บ่นะ
เผ็ดเลย ก็ไปกินนะคะเดี๋ยว
เพื่อนมากกู
อายุประมาณทางนี้เนาะ แย่ดินวะ ในปุ๊บเลยเนี่ย
หลายครับเงิน
เอ้ามันมาตอนไหนวะ อ๋อมันมา
สุดยอดเลยป้าตัวตำปลาสองถุงนี่กิน กันชีนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องกินสิบ่หมดเด้นี่เบิ่งท่ง
ลงเลยครับ
หลายเฮ็ดเป็นบ่น้อง เห็นบ่
เผ็ดครับ
เตี้ย <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อมื้อนี้
ครับ
โอ้
อันนี้อย่างไร
ประเทศเต้น้ำแข็งก่อนนะโอ้น้ำแข็งน้ำแข็งใหญ่นะ
แข็ง
ในถุง
เยี่ยม พี่ผม เยี่ยม
งานไหมไม่ทำไหม
ข้าวกินตำกุ้งครับ
มา
งานครับ
โอเค
แค่
ไอ้แบงค์มันสิเบิดแล้วเด้
เออเข้าใจ
ข้างคนพี่แม่
ชนแก้วนะครับ
โอ้ย
อีกแล้ว เบิดแล้ว
เท่ไอ้มา ระวังระวังสีเงี้ยสีเงี้ยเส้นนี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต้องเอาดัง
ไม่มึงก็จะดึงหลาย
พอพอพอ
มาหอยที่ไหนมา
ท้ายสีน้ำ
แซ่บครับ
สุดยอดครับสุดยอด
แน่นอนในตำปลาวันนี้แซ่บเยอะตำปลาครับ
หามาทางนี้นะ
เห็นเบิดเห็นเบิด
เอียง เอาซะอ้ายเอ้ย
ไปเขาไปกัน วัดปู วัดแกงนี่ละ วิดีโอเดินถ่ายภาพนี่
วิดีโอนั่นแหละจ้า
เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
มันจิ้มมันนี่ก็มึงมันกรอบ ก็รู้เลย
เดี๋ยวจะอ่านเข้าไปครับ
โอเคเอาละ
ไปพักครับ
จะรับชม
พี่
โอ เคโอเค แซ่บมากๆตำปลามื้อนี้ขอบคุณน้องๆเข้ามาครับซื้อตำปลามาเลี้ยง
ครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอเค